ข่าวด่วนครับทุกคน ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ร้องต่อหน้าสื่อบางท่อนครับ เพราะไหมครับ คอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์รู้สึกยังไงบ้างกับเพลงนี้ อุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่า ดังทะลุแน่นอนครับทุกคนแค่ท่อนนี้ก็คือมันเข้ากับปากน้องมาก คือมันเข้ากับเสียงน้องมันเข้ากับทุกอย่างเลยอะทุกคนได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะมาเปิดให้ฟังเนาะเชื่อว่าหลายคนได้ฟังไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันอีกรอบนะครับ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน รินสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใสเด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวที น้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้อายไปอยู่ไส
โอ้โห ทุกคนลูกคออุ๋งอิ๋งคือกินใจมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าเพลงนี้ นี่ขนาดเรายังไม่ได้ฟังท่อนประหารเหนือประหารนะครับ ที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ย ได้สปอยเอาไว้นะครับ ทุกคนเราได้ฟังแค่นี้เราก็รู้สึกว่ามันเพราะมากๆแล้วนะครับสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มือแหวกผ้าม่านนะครับ แล้วก็มองหาผู้บ่าวเนาะทุกคนคือแล้วก็ไม่เห็นมาด้านหน้าเวที เพราะมากๆจริงครับทุกคนคือฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อนะครับ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน รินสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใสเด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวที น้องท่าแห่งใจ
ทุกคนมันต้องหนึ่งวันสามล้านวิวแล้วไหมอะเพลงดีขนาดนี้อะนะครับ แล้วมันเข้ากับ ปากน้องมันเข้ากับเสียงร้องของอุ๋งอิ๋งมาก ถือว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แล้วก็ทนายเอ กับบอสโจนะครับเขาถือว่าเขาแบบตาแหลมคมมากๆ หูแหลมคมมากๆว่าเพลงไหน หรือว่ากลอนไหนมันเข้ากับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่ามันเข้ากับน้องมากๆ แค่ท่อนนี้ท่อนเดียวยังทำให้เราแบบสะกดจิตมากขนาดนี้ โอ้โห รับรองว่าเพลงนี้ปังเปรี้ยงแน่นอนครับ และต้องบอกด้วยว่าเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าห้องอัดเลยครับ เพลงเนี่ยโด่งดังในแอปพลิเคชัน TikTok ตอนนี้ทะยานสู่ สิบ ล้านแฮชแท็กคนเข้าดูแล้วครับ โอ้โห อะไรจะปังขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเพลงเนี้ย ที่กำลังจะปล่อยในช่องใหม่เร็วนี้นะครับจะติดมาแรงหรือเปล่าแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้พูดเปรยๆเอาไว้แล้วนะครับว่าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่เป็นหนึ่งในใจของ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนก็พอไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งนะครับและน้องก็ได้ยังบอกอีกนะครับว่าเพลงเนี้ยนะครับถือว่าน้องเนี่ยตั้งใจมากๆเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยซ้อมตลอดเวลาเลย เวลาพี่หมอนอิงนะครับถ่ายคลิปวิดีโอน้องน้องก็ไม่ได้สนใจครับน้องก็ซ้อมของน้องไป ถือว่าอุ๋งอิ๋งนะรอเลยเพลงนี้แล้วน้องแบบเอื้อนอะไรได้แบบเพราะมากๆมันคือเพลงของน้องจริงๆสำหรับเพลงนี้นะครับนะ เอฟ ซี รอหน่อยนะครับ เอฟ ซี อันนี้อุ้มเอาเสียงมาจากช่องผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับบ้านฮักอุ๋งอิ๋งเพชรแพงครับทุกคนเป็นเสียงที่ชัดมากๆแล้วก็เพราะมากๆจริงๆครับโอ้โหเราได้ฟังที่น้องร้องให้นักข่าวฟังแล้วเราก็ยิ่งแบบ อยากฟังแล้วอะอยากฟังเต็มๆแล้วอะครับทุกคนเนาะเชื่อว่าเพลงนี้ดังเปรี้ยงป้างอีกแน่นอนแล้วก็คิดว่านะครับคนอื่นเอาไป cover แล้วปังแน่นอนสำหรับเพลงนี้นะต้องบอกด้วยว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับเป็นเพลงที่เป็นคนที่แต่งเพลงให้เข้ากับ เขาเรียกว่าอะไรแต่งเพลงอ่ะให้เข้ากับอ่า นักร้องบุคคลท่านนั้นนะครับซึ่งอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เขาก็จะไปดู story เรื่องราวต่างๆการเป็นอุ๋งอิ๋งนะครับว่าในความเป็นน้องเนี่ย มันกว่าจะมาถึงจุดนี้มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าท่อนนี้ท่อนนี้ท่อนเดียวเนี่ยยังไม่ หมดแค่นี้แน่นอนยังมีท่อนประหารเหนือประหารแน่นอนครับทุกคนแล้วก็โอ้โห คือมันมันดังตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้เข้าห้องอัดเลยนะครับเพลงนี้เนาะแค่ชื่อเพลงก็ปังปังแล้วนะครับวันนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับว่า เพลงนี้ไม่ขอวิวเยอะเท่าไหร่ขอแค่หนึ่งวันสองล้านวิวก็พอนะอุ๋งอิ๋งพูดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า จะเป็นไปตามที่น้องหวังไว้หรือเปล่าแต่อุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องไม่ทำให้น้องผิดหวังแน่นอนซึ่งอย่างวันปิดฤดูกาลเนาะ วันปิดฤดูกาลอะ วันปิดหรือวันเปิดวันเปิดฤดูกาลนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับสามารถ ชมคลิปวิดีโอน้องหนึ่งล้านวิว ได้ภายในไม่กี่วัน นะครับ หอบฝันมาหลังฮ้านซึ่งเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มอ่า เพิ่มอะไรนะเพิ่มวิว ไม่กี่วันก่อนที่น้องจะเปิดฤดูกาลเป็นของขวัญให้กับน้องอะคิดดูสินะครับทุกคนว่าแฟนคลับ เอฟ ซี น้องจะทำให้ได้ไหมล่ะนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ฟังแล้วก็ทัดใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอุ๋งอิงเสียงดีมากวันนี้อุ๋งอิงร้อง ร้องเพลงให้กับนักข่าวฟังอ่ะคือเพราะไปหมดเลยวันนี้ นะครับคือฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อจริงๆนะครับสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะกี่รอบก็ไม่เบื่อจริงๆนะครับ
ม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้ม สาสายตา มองแน มแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เดนอคือบ่มาพอกันหน้าเวที น้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้อายไป อยู่สาย
เพราะมากครับทุกคนเนาะเพราะมากฟังกี่รอบก็ไม่เบื่ออันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสฟังประมาณร้อยรอบแล้วคือมันกินใจมันเพราะ มันมันมันต้องทำให้คนสงสารคือเพลงเนี้ยคนต้องร้องไห้ตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอน นะครับคิดว่าแน่นอนแล้วก็เรามารอนะครับมารอลุ้นกัน ว่าจะปังแค่ไหนสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยเรามารอลุ้นกันว่า เอ็ม วี เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงอุ๋งอิ๋งจะถ่ายทอดออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสรอ recap แล้วตอนนี้รอฟังรอสนับสนุนรอเชียร์เต็มที่รอเผยแพร่เพลงนี้แล้วคิดว่าปังคิดว่าดังแน่นอนนะครับตอนนี้น้องร้องออกมาแค่ท่อนนี้ตอนนี้คือเต็ม TikTok แล้ว น้องปล่อยออกมาแค่ไม่กี่วินาที นะครับจากเหล่าบรรดาบ้านฮักโฮมฮักต่างๆก็คือเอาไปกันแบบว่า cover กันเอาไปร้องกัน เยอะแยะมากมายกันแล้วนะครับเนาะรอจริงๆรอทุกคนปล่อยวันที่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับปล่อยวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้แล้วก็ต้องบอกได้ว่า อยากฟังแล้วอยากฟังแล้วจริงๆนะครับนะใครใครฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างใครที่กดฟังหลายๆรอบเกินร้อยรอบเหมือนอิ่มบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเริ่มจะหนาวแล้วก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับที่กำลังจะส่งเสื้อมาให้อุ้มอิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆที่รักแล้วก็เมตตานะครับคือบางคนแบบ support เราจน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้วรักทุกคนนะครับ